I really wanna love somebody. I really wanna dance the night away. I know we're only halfway there, but take me all the way, take me all the way.
But you always knew that I wouldn't drink, but I did same day. I lied to your face like I always do. Said I was
กราบสวัสดีคนไทยที่มาดูวันนี้กันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม FORDDER นะครับก็ในวันนี้ก็จะมาสอนทำคลิปโทนเศร้าๆ sad ๆนะครับแบบปรับโทนสีมืดๆนะครับผม โอเคครับขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายให้ท่านผู้ชมนั้นไปอัดคลิปวิดีโอมาแล้วก็ไป slow มานะครับผม slow มาก่อนก็ได้หรือจะมา slow ในแอปก็ได้นะครับผมส่วนผมนั้นจะ slow ในแอปนะครับผมซึ่งผมก็ slow มาแล้วรอบนึง มา slow อีกรอบ นะครับผม คือตอนที่ผม slow แล้วผมหลงลบคลิปที่ยังไม่ slow ออกไงต้องได้มาเอาคลิป slow มาสอนท่านผู้ชม โอเคนะครับผมหลังจากนั้นเมื่อเรา slow เสร็จใช่ไหมเราก็ต้องหาเสียงเพลงนะครับแบบเสียงเพลงเศร้าๆนะครับผมก็กดเพิ่มเสียงมาเลยใครที่มีคลิปที่เป็นเสียงเพลงอ่ะเป็นคลิปก็กดแยกออกแล้วนะครับจะเป็นไฟอันที่3นับจากด้านซ้ายมา1 2 3ตัวนี้นะตัวนี้ แต่ผมได้แยกเสียงออกมาแล้วผมก็จะเลือกเสียงนะครับผม ของผมก็จะเป็นตัวนี้ก็กดฟังดูว่าใช่ไหม แสดงใช่นะครับผมแล้วเราก็มาปรับ ให้มันเท่ากับเสียงเพลงของเราปึ๊บปึ๊บแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นกดย้อนออกมาหมดเลยนะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่าฟิลเตอร์นะครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มสอนปรับ สีแล้วนะครับผมปรับโทนแล้วนะเราก็เลื่อนหาคำว่าย้อนยุคนะครับผมกดไปแล้วก็ หาที่เป็นรูปคนเนี่ย VHS เนี่ยแล้วก็3ขีดเนี่ยอันที่3เลยนะครับผม ก็ปรับลงมาสัก60นะครับผม แบบนี้แล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเรา ปึ๊บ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  โอเคจบคลิปของเราแล้วกดย้อนออกมาแล้วเราก็กดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้ง เลื่อนหาคำว่าปรับแก้นะครับผมเป็นรูปขีดขีด2ขีดเนี่ยโอเคแล้วก็ปรับตามผมเลยความสว่าง-20นะครับผม contrast เนี่ยปรับ ประมาณ5นะครับผม20ไม่ใช่21เห็นอยู่ <laughs> โอเคประมาณนี้20 21ก็ได้นะครับแต่ผมต้องการแบบเป๊ะๆอะไรอย่างนี้แล้วก็หาคำว่าขอบมืดนะครับผมเลื่อนมาจะเป็นไอ้สี่เหลี่ยมอยู่ในวงกลมวงกลมอยู่ในสี่เหลี่ยมพูดอะไรสับกันวะเนี่ย แล้วก็ปรับพอประมาณนะครับใครจะเอาแบบเต็มร้อยก็ได้ใครชอบนะส่วนผมเอาประมาณ30นะครับผม แบบนี้เลยหลังจากนั้นท่านผู้ชมนั้น หาคำว่าภาพทับซ้อนนะกดย้อนออกมาให้หมดเลยหาคำว่าภาพทับซ้อนนะครับแบบนี้เลยเนี่ยตัวนี้เนี่ย เป็นรูปภาพที่อยู่ในสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ไปหนึ่งครั้งกดเพิ่ม overlay กด stock video เพิ่มภาพสีดำเข้ามาเลยนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนั้นหาคำว่าแบ่งฉากครับกดไปหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนหาคำว่านุ่มนวลนะครับผม โอเคก็ปรับลงมาเลยนะครับประมาณ60นะครับท่านผู้ชม ปรับเสร็จแล้วก็เลื่อนให้มันจบคลิปของเราให้มันเท่ากับคลิปของเรานะครับผม ปึ๊บโอเคแบบนี้เลย แล้วก็ซูมคลิปแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนั้นกดเพิ่ม overlay อีกหนึ่งครั้งนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนั้นกด stock video แล้วหาภาพสีขาวนะครับผมกดไปหนึ่งครั้ง เมื่อท่านผู้ชมเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ก็หาคำว่าแบ่งฉากเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็หาคำว่านุ่มนวลกดไปหนึ่งครั้งปรับลงมานะครับผม ประมาณ 10 15 ประมาณนี้นะครับผม โอเค แล้วก็เลื่อนมามันจบคลิปของเราปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ซูม ซูมออกไป แบบนี้เลย ให้ท่านผู้ชมนั้นกดย้อนออกมานะครับผมแล้วก็หาคำว่า Canvas นะครับผม Canvas เนี่ยอยู่หน้าหลักของมันเลยหน้าเครื่องมือหลัก เลื่อนมาฝั่งขวาสุดมันก็จะเจอ Canvas นะครับผม เลือกคำว่า blur อันที่2นะครับผมแล้วก็กดไปที่วิดีโอหนึ่งครั้ง เลื่อนหาคำว่าค่าความทึบแสงนะครับผม ปรับลงมาเหลือ 95 นะครับปึ๊บแบบนี้เลย เนี่ยก็จะได้แบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ก็ไม่ได้มาสอนอะไรยาก เพราะว่ามันไม่มีคลิปจะสอนจริงๆแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่จากช่องFORDDERนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กดติดตามไม่กดกระดิ่งมันไม่แจ้งเตือนนะ เออ